แต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกว่า environment มันไกลตัว ตอนนี้แม้กระทั่งขั้วโลกเหนือละลาย เราก็กระทบ ตอนนี้มันมันไปกันทั่วโลกหมดแล้วอะ อย่างของเซตเนี่ยจริงๆเราเราเราทำเรื่อง environment social แล้วก็ governance เนี่ยมานานมากแล้ว แต่ตอนนี้ในสิ่งที่ที่เราเริ่มจริงจังมากขึ้นนะคะ อย่างอาคารเนี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มหาเรื่องเกี่ยวกับพวกเอ่อ ไอ โอ ที เรื่องของวิธีการประหยัดพลังงาน เรื่องของเอ่อระบบ พี่ว่า ไอ โอ ที อ่ะมันเป็นสิ่งที่มันพยายาม produce information ให้เรา ถ้าเราไม่เห็น Data ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มี ไอ โอ ที เราก็จะไม่เห็น Data คือถ้าเราไม่เห็นนะมันเหมือนคนตาบอดอะค่ะ มันคลำทางไปเรื่อยๆ แล้วเรื่อง environment เนี่ยมันไม่สามารถใช้เวลาในการคลำทางได้แบบ สาม ปี ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันควรจะรีบทำโดยเร็ว เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าในมุมจริงๆ เราก็เริ่มสายไปแล้วเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ทำวันนี้อนาคตลูกหลานเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะไม่จะไม่สามารถแก้ไขได้ทัน พี่ว่ามันจะยิ่งหนักขึ้น คนไม่มี environment คนอยู่ไม่ได้ ธุรกิจก็อยู่ไม่ได้ องค์กรโลกก็อยู่ไม่ได้ ทุกคนจะอยู่ไม่ได้กันหมด
ธุรกิจเราจะดำเนินไปได้ก็ต่อเมื่อโลกมีความยั่งยืน ถ้าความยั่งยืนเหล่านี้หายไปเนี่ยความล่มสลายของโลกที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เกิดความล่มสลายกับบริษัท ทู ไอ ดี ซี ด้วยเช่นกัน สิ่งที่เราเน้นย้ำกับพนักงานก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่ดีไซน์เลย ในการดีไซน์ระบบ Data Center ของเราเนี่ยทำยังไงให้ใช้พลังงานน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สองนะครับในแง่ของ Operate เรา Operate ยังไงให้ใช้พลังงานมี Efficiency สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สาม ในแง่ของพลังงานทางเลือกนะครับเราทำไงได้ใช้พลังงานทางเลือกเนี่ยเป็นหนึ่ง option สามารถที่เราทำธุรกิจอย่างยั่งยืนไปในอนาคต จุดเริ่มต้นของบริษัทต่างๆ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนก็คือลองศึกษาเรื่อง sustainability ดูความยั่งยืนดูว่าในมุมมุมมองไหนบ้างที่เรามี challenge และสอดคล้องกับความยั่งยืนของโลก และหยิบสิ่งเหล่านั้นนะมาเป็น vision ของบริษัท แล้วก็ implement ให้มันเกิดขึ้นจริงในบริษัทของเรา เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันระหว่างบริษัท และก็โลกของเราได้อย่างมีความสุข
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเองซึ่งเป็นองค์กรชั้นนำในเรื่องของการส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้า ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่มีส่วนร่วมในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมีส่วนช่วยในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย ในส่วนของเรื่องของธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราก็พยายามที่จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียน วันนี้เราพยายามทำให้ออฟฟิศเราเป็น Green Office โดยใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยให้เป็น smart device สองส่วนนี้ผนวกกันเพื่อที่ต้องการให้เกิดการใช้พลังงานที่ที่น้อยลง เราไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เราไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เพียงลำพัง เราจะต้องจัดการกันทั้งระบบหรือทั้ง Ecosystem เพื่อให้โลกใบนี้อยู่ได้อย่างยั่งยืน
My call to action is that yes, it's becoming extremely urgent uh, to act concretely on the fight against climate change. The good news uh, is that the technology exists, the payback is here, it's gonna be profitable for the business activities as well as profitable for the planet and for the decarbonization of the world. So if you are ready to do more, if you want to act fast, join us uh, in this Green Heroes for Life initiative. We count on you and be ready.
แล้วเรื่องราวความยั่งยืนของคุณล่ะเป็นแบบไหน เราลองมาแบ่งปันความเป็น Green Hero for Life ในแบบของคุณกันนะคะ
เรามาแชร์ประสบการณ์กันดีไหมครับว่าความยั่งยืนของธุรกิจของคุณเป็นอย่างไรบ้าง และเราจะมาร่วมเป็น Green Heroes for Life ด้วยกันอย่างไรบ้าง
And what is your Green Heroes for Life story?